สวัสดีค่ะ ยังไม่ค่อยหายป่วยดีเลย เพิ่งไปหาหมอมา เป็นหวัดลงคอ ฝนจะตกอีกแล้วค่ะ มามืดค่ะ ถ้าลมไม่พัดหนีนะ ก็น่าจะตก เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ตกอย่างแรงเลย พอหยอดข้าวเสร็จฝนตกเลย ลมแรงด้วยแหละ ดูสิลม แต่โชคดีว่าของเราอะป่ามันล้อมเอาไว้ก็เลย ลมเข้ามาไม่ถึงเรา คิดว่ามันจะตกไหมเอ่ย ตกแบบนี้ก็ดีอะมะกอกป่าโน้นก็จะได้ฟื้น เพราะไม่โดนน้ำฝนมาเป็นเดือนละ มามืดเชียแฟนก็พาลูกสาวเข้าไปเดินเล่น หมาสองตัว นี่เดี๋ยวต้องขยับรถ เพราะว่ากลัวกิ่ง ไม้ต้นนี้มันหักลงมาทับรถ รถที่ใส่แซงใส่คอกนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยวิ่ง วิ่งคนงานเอาคนงานเข้าสวนลำไยไง คนงานทำงาน ทำลำไย ก็เลยต้องใส่แซงใส่แหนบ เสริมแหนบ เพราะว่าบางทีรถคันนี้ก็บรรทุกตะกร้าด้วย ทอยตะกร้านี่ ไอ้เหล็กอันเนี้ย ไม่ได้เอามาค้ำมาอะไรหรอกนะ มันเป็นที่นั่งคนงาน รถไถก็ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านเลย ส่วนข้างบนนี้แต่ก่อนเนี้ย บันไดคนงานเต็มเลย เดี๋ยวลงรูปให้ดู งั้นคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ มาถ่ายให้ดูบ้าง เพราะว่าเงียบมา วันสองวันแล้วมั้ง เนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี คิดถึง งั้นคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ